ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง DIY ทำเพื่ออะไรเนี่ยแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบมีมพี่เอกนะครับ พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์แบบทำเพื่อใครนะครับ
ทำเพื่อใคร
แต่ตอนนี้เป็น ทำเพื่ออะไรวะ โอเค มันจะเป็นยังไงนะครับไป โอเค โอเค แป้งติดเสื้อนะครับเช็ดออกนิดนึงนิดนึง ไม่ออกอีก Throne chair toilet บัลลังก์ในห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวผมจะ skip ช่วงที่เขาสร้างนะครับ ทำไมต้องทำบัลลังก์ในห้องน้ำอ่ะ โอเคหรูหรามากนะครับ แต่อย่าลืมมันคือที่นั่ง นั่นแหละ คิดสภาพผมจะทำ gaming chair ในห้องน้ำนี่ครับ ยกนี่ไป แล้ว ท่านผู้ชมจะนั่ง นะ ได้ไหม นั่งแบบ <coughs> อ่ะเล่นมือถือด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะเล่นมือถือ นั่ง <coughs> โอเค ว่าเขาไม่ได้นะครับ แล้วแต่แหม แล้วแต่รสนิยม โอเค ถ้าซ่อมแบบนี้ยังไงก็ไม่รั่วนะครับ เล่นป่าแบบนี้เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่แปลกนะ น่าจะเข้าคอลเลกชันอยู่ อันนี้ได้ อันนี้ได้ ไม่ใช่ DIY นะครับ ไม่ใช่ว่า DIY แต่เป็น DIY อ่ะ งงไหมนะงง งง งง เก้าอี้ที่มีหัว อันนี้น่าจะแกะนะครับ หัวแกะ3หัว พร้อมไปด้วยขนแกะ Exotic Chair not Sanatic Sananic 2,200 เหรียญ เท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บเอาไม่ขึ้น เพิ่งซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่นะครับ เสียงไม่ดังเท่าเดิมแล้วล่ะ 2,200 เหรียญเอาเป็น31ก่อนเอา เก้าอี้ตัวนี้ 68,000 เยี่ยม DIY Camper อันนี้โอเคอยู่นะ ได้อยู่ เหมือนเขาเอาไม้เอาฟิวเจอร์ไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ดสิ ไม่อัดอะไรพวกนี้มาทำนะครับแล้วก็ใส่ไว้ข้างหลังรถอันนี้ได้อันนี้ได้ มีคนบอกว่า ถ้าใส่ท่อลงไปอีกนะครับแล้วรถมันจะแรงขึ้น ไม่น่าจะใช่ <laughs> เพ้นขนตาหรือว่าตาบนวะ น่าจะแถวนี้นะ มีเสียงไหม ไม่มี โอเคตามชื่อคลิปเลยนะครับ เพื่อ ถ้ามีคนบอกเพื่อความสวยงามพี่ ดูใหม่แป๊บนึง สวยไหม แล้วเหมือนมันจะหนีบหนังตาลงมาอีกนะครับนะ โอ้โห เก้าอี้หรือ Marketplace ไม่รู้จะเป็นเก้าอี้หรือเป็นโต๊ะนะครับแต่ซื้อมาจาก Facebook Marketplace นะครับตลาดใน Facebook 50 เหรียญ50 เหรียญ เอา31 1,500 บาท ซื้อมาให้แมวเหรอ โอเค เข้าใจทาสแมว <laughs> เหมือนจะวางหินไว้ในห้องน้ำนะครับแต่ รูระบายน้ำมันอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วหินก็อยู่รอบๆอ่ะ แล้วน้ำจะระบายยังไงวะ อาจจะระบายได้นะครับแต่แบบ อาจจะช้ามากอ่ะ เพื่อ อันนี้ผมไม่เก็ตแฮะ ทำมงกุฎนะครับ มาจาก negative คุณเวลาที่ มงกุฎ ที่ทำมาจากตัวเทส โคโรนานะครับที่มันไม่ติด คำเดิมนะครับ ทำไมอ่ะ เพื่อ เราตกแต่งรถด้วย พอมเรเนต นี่ผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ เดี๋ยว โอเค รู้ละ ลูกทับทิม ของแท้หรือของปลอมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้นี่ผมว่าแม่งเน่านะครับอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็เน่า โอ้โห มันลูกทับทิมหมดเลยหรือวะเนี่ย เพื่อ อันนี้โคตรไม่เก็ตเลยนะครับว่ามันคืออะไร เขาต่อเติมด้านหลัง ให้มันเป็นแบบนี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ทำไมอะดาวฟอร์สเหรอ ดูแบบทามิยาเยอะเหรอ ไม่ใช่ หรือยังไง ทำให้รถคันหลังคิดว่าตัวเองเป็นรถบรรทุกเหรอ ไอ้นี่งงจริง ใครรู้คอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องการพลั่ว สามีฉัน ก็จนนะครับ แต่บางทีก็ฉลาด โอเค อันนี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ว่า DIY เฉยๆนะครับ อันนี้ need to DIY แหม รถเกลี่ยหิมะ อันนี้คือ เมื่อปอกเปลือกกระเทียมกับหัวหอมแล้วนะครับ มันน่าเสียดาย ก็เลยเอามาทำแบบนี้ เอามาทำเป็นพรมเหรอ ไม่เหม็นเหรอ คำเดิมนะครับ เพื่อแอโรไดนามิก ผมว่าไม่น่าจะช่วยนะ แบบนี้มันแอโรไดนามิกตรงไหนนี่เนี่ย ถ้าใครไม่รู้นะครับแอโรไดนามิกนี่ก็คือประมาณว่าแบบ เส้นทางที่ลมมันจะผ่านนะครับ เหมือนไอ้รถที่แบบว่าต่อตูดตะกี้ แล้วผมบอกว่า Air Force นะครับ Aerodynamic ก็จะคล้ายๆประมาณนั้นนะครับ ก็คือลมผ่านไปง่ายๆนะครับ แล้วรถมันจะวิ่งได้เร็วขึ้น แต่อันนี้ก็ โอเค Aerodynamic ใส่นกหวีด 96 อันนะครับ ในท่อไอเสีย โอเค ขี้เกียจพูดแล้วว่ะ น่าจะรู้นะครับว่าผมจะพูดอะไร แต่ผมไม่พูด แม่งน่าจะหนวกหูมากเลยเนี่ย เธอได้เพ้น ทับลายหินอ่อน จริงๆหรือเปล่าอ่ะ โอเค โอเคหินอ่อนนะครับ เธอกำลังเพ้นทับอยู่ ทำไมอ่ะ อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นะครับถ้าเขาไม่ชอบนะครับ โอเคผมเก็ตละ เธอกำลังทำลายหินอ่อนด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งไม่ชอบอันแรก อันนี้ก็ไม่เชิง DIY ทำไมนะอันนี้ก็ผมว่าน่าได้อยู่นะได้อยู่แล้วก็สวยด้วยโอเค <laughs> แล้วแต่นะครับบางอันก็ดีบางอันก็ไม่ดี ความคิดที่ดีเนี่ยที่จะแขวน พวกสายชาร์จหรือว่าสายไฟอะไรนะครับ ไฟช็อตตายแบบเนี้ยจริง โอเค อันแรก ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะโอเคอันสอง เอาลูกโป่งมานะครับแล้วน่าจะเป็นพวกกระดาษทิชชู่ แล้วก็น่าจะทากาวลาเท็กซ์ลงไป โอเค ผมน่าจะแบบว่าดูออกแล้วนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีแล้วกัน แล้วก็เพ้นอีกนะครับเอาลูกโป่งออก โคมไฟ อันนี้ไม่ค่อย DIY WHY นะอันนี้ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เหมือนกับเอาถังมาแช่ไว้ใน ไม่ใช่แล้ว เรือเหรอ โอเค โอเคใช้ได้ลุง ตอนแรกผมนึกว่าแบบ จะเอาแบบพวกอาหาร พวกซีฟู้ดหรือพวกอาหารที่แบบว่ามันเสียง่ายนี่ครับมาแช่ไว้ในนี้แล้วมัน อยู่ในถังนี่ครับมันจะได้เย็น เป็นเรือซะงั้น ใครต้องการ ระบบรักษาความปลอดภัยนี่ครับถ้าเรามี ฝาขวด โอเคโอเค มึงเตะทีเดียวหลุด <laughs> อันนี้ไม่แปลกนะครับ อันนี้ทำบ่อย ผมก็ทำนี่ครับ แต่พลาดมาเนี่ยโทรศัพท์แตกนะ อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เจ๊